อย่างที่บอกนะคะว่าชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นมาได้ โชคดีในทุกๆเรื่องเลย เพราะกฎแรงดึงดูดนะ แล้วมีน้องคนหนึ่งถามมาว่า พี่ ทำยังไงเหรอ กฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชีวิตพี่ได้ยังไง แล้ว จุดไหนอะมันทำเป็นมันเป็นจุดเปลี่ยนและทำให้เราเชื่อ รันก็เลยบอกเขาว่าตอนที่เรียนกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ ทำการทดสอบให้ดูเลยว่า เราเอาน้ำใส หนึ่งแก้ว แล้วก็ มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด เขาก็เทน้ำลงไปเต็มแก้ว แล้วก็ บอกว่า น้ำใสๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวเรา ตอนที่เราแบบ เกิดมาใหม่เรายังไม่มี ประสบการณ์ชีวิตในทางในเชิงลบ เราเกิดมาก็เหมือนผ้าขาวนั่นแหละใช่ไหม แล้วพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่องราวก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา สิ่งลบๆ สิ่งไม่ดีมันก็จะเกิดขึ้น มันก็จะกลายเป็นการฝังจิตฝังใจกลายเป็นความเชื่อในสิ่งที่เราเจอมาใช่ไหม แล้วอาจารย์ก็หยอดน้ำสีดำๆลงไปในน้ำ ลงไปในน้ำใสๆอ่ะเขาบอกนี่ไง พอเราเกิดมาเราก็เป็นเหมือนน้ำใสบริสุทธิ์ พอเราโตมาเราก็มีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาในชีวิต อกหักบ้าง ผิดหวังบ้าง เจอเรื่องไม่ดีบ้าง เจอคนหลอกบ้าง เจอคนเกลียดบ้าง เจอโน่นเจอนี่เจอนั่น มันก็เหมือนน้ำสีดำๆนี่แหละ แล้ว เราก็เจอมาเรื่อยๆ เจอมาซ้ำๆ มันจะกลายเป็นความเชื่อของเราค่ะ สมมุติอย่างที่บอกคนที่เคยอกหักซ้ำๆ ก็จะเชื่อว่าตัวเองอภัพรัก เพราะว่าเจอสิ่งเดิมซ้ำๆ ก็กลายเป็นความเชื่อว่าเราเป็นคนอภัพรักเหมือนรันเมื่อก่อนค่ะ แล้ว ถามว่าพอเราเจอสิ่งลบๆ เราคิดแต่ลบชีวิตเราก็จะไปไปไปในทางลบ จริงไหมจริงก็ดูจากประสบการณ์ ดูจากผลลัพธ์ในชีวิตของเราในตอนนี้เลยนะทุกคน แล้วทำไมไงถึงเปลี่ยนจากเราที่คิดลบกับตัวเอง มาเป็นคนที่คิดบวก และก็คิดในแต่เรื่องที่ดีกับตัวเองได้ ก็ คลิปนี้เลยค่ะที่ที่ที่เปลี่ยนชีวิตรันเลยก็คืออาจารย์เอาน้ำสีดำเนี่ยน้ำหมึกสีดำมาหยอดในน้ำใสๆเขาบอกว่านี่ไง ถ้าเราพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าเราไม่มีเงินเราโชคร้ายเราอาภัพรักเราเป็นคน อย่างงู้นอย่างนี้งั้นในในเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายที่เราเจอมาเราไม่สวยเราโง่เราอ้วนเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม แล้วน้ำดำๆนั้นนะมันก็จะดำปีเลย แต่ถ้าเราถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่ อ่าเปลี่ยนไปจากเดิมกลายมาเป็นคนคิดบวกและชีวิตจะดีขึ้นก็คือ เราก็พูดสิ่งที่เราไม่เคยพูดไงว่า ถ้าเราพูดว่าเราจนเราต้องบอกว่า ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนมีเงิน เงินหาง่าย งานหาง่าย ความรักดีๆ หาง่าย อ่าฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันเก่งในทุกเรื่อง ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีคุณภาพ นี่ไงคำที่เป็นคำบวก คำที่เป็นคำบวกทุกคำที่เราพูดไปก็เหมือนกับน้ำใสเอามาเทใส่น้ำดำเมื่อกี้เนี่ย น้ำใสเทลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในน้ำดำๆอ่ะ แล้วน้ำดำนั้นมันก็จะหายไป เห็นไหม สิ่งนี้ค่ะเปลี่ยนชีวิตรันเลยรันคิดว่าโอ้สิ่งที่เราพูดไปทุกวันว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นพูดแต่คำลบๆไม่ดีกับตัวเอง มันก็คือน้ำดำแต่พอเราพูดคำดีๆทดแทนเข้าไป เท่ากับเอาน้ำใสใส่ลงไปในน้ำดำสุดท้ายแล้วน้ำดำนั้นก็โดนผลักออกด้วยน้ำใสแล้ว ในที่สุดน้ำดำๆนั้น มันก็จะกลายเป็นน้ำใสในที่สุด เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ ได้ดูคลิปนั้นที่อาจารย์สอนนะคะ โอ้โห เปลี่ยนชีวิตรันมาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ รันก็เลยรู้ว่าเราจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองอีกต่อไปแล้ว คำพูดที่เปลี่ยนพลังงานที่เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตก็เปลี่ยน ทุกคนกฎแรงดึงดูดมันมีอยู่จริง ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ดูจากผลลัพธ์ที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้คือเราเชื่อแบบไหนคิดแบบไหน ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตยังไงเนี่ยให้ไปหาดูไปอ่านหนังสือก็ได้ ไปหาซื้อหนังสือ The Secret นะคะ หรือไม่ไปดูหนัง The Secret ก็ได้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนจริงๆ แบบนั้นเลยนะคะ